ช่วงนี้มาเจาะลึกที่ตลาดทองคำนะคะ ทรงตัวที่บริเวณ สามพันสามร้อยหกสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ จะมีโอกาสที่จะเห็นทองคำนั้นไปทดสอบไฮเดิมหรือไม่นะคะ และกลยุทธ์ที่นักลงทุนจะต้องปรับในช่วงนี้ควรทำอย่างไรนะคะ หลังจากที่ทองไม่ยอมลงไปด้านล่าง แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขึ้นไปด้านบนแบบร้อนแรงนะคะ เรียกว่าค่อยๆขึ้นไปค่ะ ร่วมพูดคุยกันกับคุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะคะ จากแม่ทองสุก MTSGold ค่ะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ดูเหมือนทองคำจะค่อยๆขึ้นบันไดไปข้างบนใช่ไหมคะ
ครับ ก็ไปอย่างช้าๆแต่มั่นคงนะครับ
ค่ะ
หลังจากที่บิตคอยน์ทำ all time high ประเด็นก็คือว่าในช่วงหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ย พูดง่ายๆว่าทั้งสงครามเดือดกับสงครามการค้าเนี่ย มันเบาบางลง แล้วก็ทุกอย่างก็เหมือนกับรับรู้ว่ามันสงบลงไป ก็เป็นช่วงที่ราคาทองคำเนี่ย ถูกแรงเทขาย และนักลงทุนส่วนหนึ่งก็กลับไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยงในตลาดหุ้นเพิ่มขึ้น ทำให้หุ้นในตลาดดาวโจนส์วอลล์สตรีท พวกนี้นะครับก็ทำ all time high มาในช่วงสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
ประเด็นก็คือว่าในเรื่องสงครามการค้ามันไม่ได้จบจริง หรือกำลังเข้าสู่ระยะที่สองที่ทรัมป์เองบอกว่าทุกอย่างจะกดปุ่มเลยนะในวันที่หนึ่งสิงหา ตรงนี้ก็กลับมาเป็นความเดือดร้อนโดยองค์รวมว่าเออ ประเทศเศรษฐกิจต่างๆทั่วโลกเนี่ยน่าจะเข้าสู่การชะลอตัว แล้วก็เรื่องของเงินเฟ้อที่จะมีตัวเลขออกพรุ่งนี้เนี่ยหลายฝ่ายก็คาดว่าเงินเฟ้อจะปรับตัวสูงขึ้น นั่นหมายความว่าตอนนี้นักลงทุนก็กลับมาให้น้ำหนักในทองคำมากขึ้น ทองคำที่ช่วงหนึ่งอาทิตย์ผ่านมาเนี่ยอยู่ในกรอบระหว่าง สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยสามารถเบรกขึ้นไปได้ในทิศทางขาขึ้นนะเมื่อทะลุ สามพันสามร้อยห้าสิบ และตอนนี้ก็มาทรงๆแถวๆ สามพันสามร้อยหกสิบ ในเชิงวิเคราะห์ก็วิเคราะห์ว่าราคาทองคำเนี่ยระยะกลางกับยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่แล้ว ระยะสั้นเนี่ยถ้าในหนึ่งวันหรือสองวันนี้เนี่ยไม่หลุดระดับ สามพันสามร้อยห้าสิบ ลงมา ก็จะถือว่าราคาจะเข้าสู่โหมดของการสิ้นสุดการปรับฐาน
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นขาขึ้นต่อไปในอนาคต แต่การขึ้นเนี่ยอาจจะค่อยๆขึ้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นรวดเร็วรุนแรงเหมือนช่วงต้นปี นะครับ แต่ว่ายืนยันในเชิงว่ามันจะไม่ตกลึกกว่านี้ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์ follow buy ถ้าเกิดว่าไม่หลุด สามสามห้าศูนย์ ได้ไหมคะ
ใช่ครับ ก็ follow buy ได้ หรือในช่วงนี้ก็คือเจอราคาย่อใกล้ๆ สามพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ย หรือทองไทยใกล้ๆ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อย เนี่ย น่าจะเป็นจังหวะและโอกาสในการเข้าซื้อดีทีเดียวครับ
ค่ะ อ่า รอบนี้เรามีโอกาสลุ้น สามพันห้าร้อย เหรียญเลยไหมคะ
เออน่าจะเห็นแต่ว่า สามพันห้าร้อย อาจจะรอระยะเวลาอีกสักสองเดือนนะครับหมายความว่ารอความชัดเจนของทิศทางของเฟด ซึ่งเฟดก็มีนโยบายที่อาจจะลดดอกเบี้ยได้ในช่วงปลายปีหนึ่งครั้ง ซึ่งตรงนี้เป็นประเด็นที่จะทำให้ทองขึ้น กับประเด็นที่สองคือการเข้าซื้อทองคำของธนาคารกลางทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ยนะครับตัวนี้ก็ทำให้ดีมานด์ซื้อทองคำยังคงมีอยู่ตลอด จะทำให้ภาพหลักๆของทองคำเนี่ยยังเป็น safe haven ที่ดีในช่วงระยะกลางกับยาวในช่วงปลายปีจึงคาดว่าน่าจะไปทดสอบ high เดิม สามพันห้าร้อย เหรียญได้แต่ทองไทยอาจจะไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน
ค่ะ
เป็น high เดิมอาจจะได้แค่ประมาณสัก ห้าหมื่นสามพันห้าร้อย บวกลบครับในช่วงปลายปี
ค่ะ เพราะว่า ค่าเงินบาท
เงินบาทที่แข็ง
ค่ะ
นะฮะเพราะเงินบาทเนี่ยแข็งจากเมื่อต้นปีมาแล้วประมาณหนึ่งบาทห้าสิบทีเดียวซึ่งบาทห้าสิบที่แข็งลงมาเนี่ยจากสามสิบสี่ตอนนี้เหลือสามสิบสองบาทห้าสิบเนี่ยนะครับบาทห้าสิบเนี่ยมันกดราคาทองคำมาบาทละ สองพันสี่ร้อย บาททีเดียวครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็การปรับฐานได้จบไปแล้วนะคะ เราก็อาจจะไม่มีโอกาสเห็นทองคำหลุด สามพัน เหรียญในปีนี้เลยขนาดนั้นเลยหรือเปล่าคะ
คาดว่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะว่าบริเวณ สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ยเอ่อเรียกว่าเป็นแนวรับที่เทสมา สามสี่ ครั้งแล้วก็มีหลุดลงไปแต่แค่ระยะสั้นๆก็ดิดกลับขึ้นมา จึงวิเคราะห์ว่า สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ยน่าจะเป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้นโอกาสที่จะหลุดลงมาลึกๆจนถึง สามพันสองร้อย หรือ สามพันหนึ่งร้อย เนี่ยน่าจะยากมากขึ้นเรื่อยๆครับเพราะว่าแนวโน้มทิศทางโดยองค์รวมเนี่ยกำลังกลับเข้าสู่ขาขึ้นแล้วครับ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้กราบขอบพระคุณมุมมองจากแม่ทองสุก MTSGold มากๆเลยนะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะคะ ประเมินทิศทางราคาทองคำนะคะ การปรับฐานได้จบรอบแล้วค่ะ แล้วก็ในปีนี้นะคะ มีโอกาสน้อยมากที่ทองจะหลุดที่ประมาณ สามพัน เหรียญนะ เพราะฉะนั้นทองคำถ้าเกิดว่ายืน สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ ฟันธงเป็นขาขึ้นนะคะ และว่าการขึ้นในรอบนี้จะเป็นการค่อยๆทยอยขึ้นไปค่ะ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดนะคะ ทดสอบบริเวณไฮเดิมนะคะ ที่บริเวณประมาณสัก สามพันห้าร้อย เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์นะคะ แต่ว่าทองบาทไทยอาจจะไปไม่ถึง ห้าหมื่นห้าพัน บาท เนื่องจากมีทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนของไทยที่มีความผันผวนอาจจะทำให้ทองไทยช่วงนี้ ด้อยค่ากว่าก็คือได้เปรียบน้อยกว่าทองโลกนั่นเอง ทองโลกขึ้นแรงทองไทยค่อยๆขึ้นนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้น สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญถ้าไม่หลุดกลยุทธ์คือการ follow buy ก็คือเข้าซื้อเพิ่มเพื่อรอไปทดสอบที่บริเวณ สามพันสี่ร้อย และ สามพันห้าร้อย เหรียญค่ะ